สบายด
กราบสบายดีีพ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบพ่อแม่น้องสิงห์คือเก่าเนาะ กินซั่วข้าวปุ้นพี่น้อง
เบิ่งใจเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง
วันนี้ พาพี่พาน้องมากินซั่วข้าวปุ
ถาด้ใหญ่ๆ
น
ปอด ย่อจนบ่อยากขึ้น
ก่อนจะไปกินก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องสิงห์เนี่ยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้อง จักงามใดแหละสิผ่านเนาะคือเขาเจ้า ไปมากินนำกันพี่น้อง
จวดกันเลยเนาะ
มาได้ลงมือบ่ว่าอะไรพี่น้อง ว่าอะไรพี่น้องรำคาญ
โถ โหดโพเนาะ
เออชัว อากาศดีพี่น้องฝนบ่ตก3มื้อเลย ไข้แหน่
มาจวดกันเลย โถ พ่อแม่พี่น้อง
คำแรกยำพริกขี้หนูเจ้า
ใส่ไก่เนาะ บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง ถ้าว่าไผอยากรู้สูตรหรือว่าหยังก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเราก็เคยเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนาะ หมักแตงปลาโถ
แซ่บคือเก่าเนาะ บ่แดงเด้อพี่น้อง แต่พริกขี้หนู10 บาท
กินบัดเดียวน่ะ สื่นเลยนะ จ้าเลย
ใส่พริกขี้หนูซอยเลยบ่ใส่พริกผงหลายพี่น้อง บรรยากาศข้างบ้านคือเก่าพี่น้อง
สวนที่เรารีวิวไปแล้ว
แซ่บคือเก่าพี่น้อง แนวมักเนี่ยกินยามใดก็แซ่บ บ่ตำก็ซั่วบ่ซั่วก็ก้อย
คำใหญ่ๆเลย
มีผักบ่หลายเนาะ บ่ได้เฮ็ดให้สู่พี่สู่น้องเบิ่งพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดคือเก่าพี่น้อง สูตรแรกๆที่เฮาเคยเฮ็ดเนาะ
มาลุ้นนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง พี่น้อง เนาะ อันนั้นมันเบิดแล้วจานหนึ่ง น้ำมันเนาะ จานที่สอง คักอีหลี พริกขี้หนูหลายขนาด
พริกขี้หนูหยุมหนึ่ง
<laughs> กันแล้วบ่เนี่ย
ไปกินพี่นก ขี้หนูบักหลายๆ
นี่
เริ่มเผ็ดแล้วเนาะ แซ่บพี่น้อง
จานที่สามแล้ว
แม่น้องสิงห์ตักสามเทื่อ
เผ็ดคัก ข้าวอันนี้ ติบข้าวอันนี้เอามาไว้ฉุกเฉินเนาะ เผ็ดแฮงก็สิได้จกกิน <laughs> ปัดสิว่า
เบิดเลยเนาะ
โพดโพว่ากินเนาะ
ใส่อกไก่ก็ได้พี่น้อง ใส่หมูยอก็ได้ แซ่บ แต่แม่น้องสิงห์นี่มักอกไก่ แซ่บแซ่บ เอาไปย่างฮะ
เอาไปย่าง ให้มันหอมๆ เอามาหั่น
<coughs> ก็
นี่ไง
ยำหมากพริก
ยำหมากพริกกินขึ้นดัง
ยำหมากพริกขี้หนูพี่น้อง
โพดโพหมากพริกขี้หนู เบิ่ง
ยังมาใส่ยุบหนึ่ง แต่หมากพริกขี้หนูนี่ดีอย่างเนาะ เวลายำนี่หอมขึ้นจมูกชุดๆ เลย ใส่พริกแดงเฮาก็บ่ได้ บ่จะเข้ากันเท่าใด โอ้ มะนาว ยันผสม หน้าคือดำแท้พี่น้อง หน้าดำมันถือของแท้
ถือของ ถือของหน้าดำบ่
จักแล้วเขาพาเว้า หน้าดำมันถือของแท้ว่ะ จักอีหยังแล้วของ โอ้ย อิ่มพี่น้อง
บัวเขี่ยนะ เขี่ยหมากพริกขี้หนูห่างๆ
บรรยากาศสุดๆเลยเนาะ
ลมสวอย
อิ่มพี่น้อง ว่าสิบ่เผ็ดเด้นี่ มาหยำบักพริกขี้หนูนะ ขึ้นหูดังเปียดๆเลย
ออกหูเลยเนาะ ลมออกหูเขาว่า เผ็ดหลายลมออกหู
อิ่มเนาะ โย บ่อิ่มเนาะ สามเทื่อสี่เทื่อตัก
จน ยังเหลือน้อยหนึ่ง
เหลือน้อยหนึ่งพี่น้อง แซ่บ ชมสวนไปนำพี่น้อง ชมคนงาม บรรยากาศดีเลย จักมื้อเอาหมูกระทะมากินนะเฮ้ยเนาะ หมูกระทะกินได้หมดเลย
เพราะ
เพราะ FC ถามคู่มื้ออยู่ กินหมูกระทะไหม ว่า
ไผ
FC ในบ้าน
ฮะ
FC ในบ้าน <laughs> ผู้สนับสนุนเฮาพี่น้อง กินไหม อิ่มเนาะ
เห็นจะร้องเพลงหมูกระทะอยู่ กับมื้อเลือกเครื่อง
อยากกินหมูกระทะ
ทำเป็นร้องเพลง ที่บอกแล้วว่าไม่กินน่ะ
มันเป็นช่วงอารมณ์นี่เนาะพี่น้อง บัดอยากอะ บรรยากาศมันพาไป โอ้ย กินแนวฮ้อน ว่าอีกแหละ คนเฮา ผัดหนาวๆ อยากซดแนวฮ้อนเด้ ผัดว่า ฮ้อนแล้วผัดอยากอยู่เย็น เย็นแล้วผัดอยากอยู่ฮ้อน
อุณหภูมิคนมันอยากพอดีว่า
อารมณ์ของคนเนาะ มันบ่ได้อยู่คงที่ ว่านัวหัวม่วนเด้อพี่น้อง มันอยากออกหูดังตลอดเลย ยำมาออกพีก มันเผ็ดอีหลีเด้อพี่น้อง
น้องบัวอยากให้เบิ่งเนาะ เบิ่งเบิ่ง
บักพริกขี้หนูใส่หลายโพด
เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> เขียว
<laughs> โตเข้าปากมาก็จน ออกลมออกหูถึงๆ <laughs>
ยังดังแตะแตะเตะแตะพี่น้องช่วงในช่วงแบบ รอบข้างในมีแต่ผู้ต่อเติมบ้านพี่น้องเลยฝนตกดีปีนี้ บ้านก็สุดก็มีบางคนก็ฝ้าทะลุก็มี <laughs> พอมาถึงตอนนี้ก็ขอจบคลิปไว้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์
สนั่นสั่นโพดบ่
กด Subscribe ให้แม่น้องสิงห์เพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ จะได้ก็อย่าถิ่มอย่าฟ้ากันได้พี่น้องเลย
พ้อกันคลิปหน้าเด้
เขา มาให้กำลังใจดูๆหน่อยเด้อแนวใดก็เด้อ
อ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย